นั่นทรงโยกยอง คาดเข็มขัดด้วย
ระวังนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย
คุณทรงยุกยอง ใจเย็นนะ ปล่อยเธอไปเถอะค่ะ แล้ว วางมีดลง
นางสารเลวแบบนางนี่มันดีตรงไหน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ฉันรู้ เพราะงั้นคุณหยุดเถอะค่ะ ชีวิตคุณต้องเจอกับ ความเจ็บปวดมามากพอแล้ว ถ้าหยุดตอนเนี้ย มันจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อย่างเธอจะไปรู้อะไร รู้ไหมฉันใช้ชีวิตยังไง รู้ไหมว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน
ซงยุกยอง ผมยิง จริงๆนะ อืม นิ่งๆ
ไป ปล่อยนะฉันจะฆ่ามันฉันจะฆ่าให้หมดเลย
เราสองคน สามารถแก้ไขอดีตของเราได้ ด้วยตัวเราค่ะ
ขวัญยูจิน จากนี้ชีวิตเธอจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนกับฉันเธอน่ะ เธอจะต้องทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ